สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับนี่เป็นคลิปประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 ถามว่ามีเรื่องมีราวมาฝากกันหรือไม่นะครับก็บอกว่ามีนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นกังวลใจของชาวราศีกรกฎนะครับซอก็คงขอฝากเตือนไปอยู่ 2 หรือ 3 เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือมีเกณฑ์การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในเรื่องของที่อยู่อาศัยมีความเดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทาง ฉะนั้นคำว่าเดือดเนื้อร้อนใจด้วยที่อยู่ที่ทางหรือภายในครอบครัวนั้นนะครับมันตีความหมายได้กว้างมากจริงๆอย่างแรกเลยนะฮะก็อาจจะย้ายที่อยู่นะครับมีการเดินทางนะครับอย่างที่สองเลยก็หมายว่าเอ้ยมันอาจจะมีกลิ่นไอของ อุบัติเหตุอุบัติเหตุบางประการไหมหรือ ญาติผู้ใหญ่หรือบุพการีใดๆนะครับอาจจะแบบเจ็บป่วยอย่างเฉียบพลันหรือเกิดอุบัติเหตุอย่างเฉียบพลันก็อาจจะเกิดขึ้นได้ กับชาวราศีกรกฎฉะนั้นสิ่งนี้ก็คงขอฝากเตือนให้ชาวราศีกรกฎนะครับดูแลตัวเองและก็คนในครอบครัวดีๆนะครับการที่จะเดินทางไปไหนหรืออย่างไรตรวจเช็คสภาพรถหรือตรวจเช็คสภาพตัวเองดีๆนะครับเมาไม่ขับนะอ่ะไปดูในตรงส่วนของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับ เงินเงินทองทองของชาวราศีกรกฎกันนิดนึงนะครับว่าดาวการเงินจริงๆนะฮะทั้งการเงินการงานของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนนี้ซอเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนซอบอกเลยว่าซอ มีความกังวลอยู่เล็กน้อยนะฮะในเรื่องเงินเรื่องทองมีความกังวลอยู่เล็กน้อยทำไมถึงมีความกังวลอยู่เล็กน้อยเพราะมันมีกลิ่นไอของกิเลสบางประการนะฮะมีกลิ่นไอของกิเลสบางประการที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศี กรกฎได้ นะอย่างที่บอกนะฮะกินนี้บอกว่าร้อนที่ร้อนทางฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงนะครับเช่นซื้อเฟอร์นิเจอร์ใหม่ย้ายบ้านใหม่ซื้อรถคันใหม่หรือเอารถไปซ่อมนะฮะมันก็บ่งบอกถึงรายจ่ายอยู่แล้ว ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนะครับทิศทางของรายจ่ายที่อาจจะวุ่นวุ่นวายแล้วรายรับล่ะนะฮะรายรับของชาวราศีกรกฎไม่ได้ขี้เหร่ครับไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับถือว่าดีเลยนะฮะการตกลงการค้าการเจรจาตกลงต่อรองใดๆถือว่าสมมาพาควรกับอาชีพที่คุณทำนะฮะในเดือนพฤศจิกายนแต่มัน จะดีมากกว่านี้ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกา นะฮะมันจะดีกว่านี้ในหลังจากปลายเดือนพฤศจิกาฉะนั้นนะครับไม่ว่า ตลอดเดือนเอาขอใช้คำว่าตลอดเดือนก่อนตลอดเดือนพฤศจิกาในเรื่องเงินเรื่องทองของชาวราศีกรกฎนะครับสมมาพาควรกับอาชีพนั้นๆฉะนั้นไม่เป็นกังวลมากกับรายรับนะฮะอาจจะไปเป็นกังวลใจกับรายจ่ายมากกว่าว่ามีอะไรที่ต้องอุบัติเหตุขึ้นมาแบบจ่ายแบบเฉียบพลันไหม นะครับอยู่ๆแบบโอ้โหฉันกำลังจะ happy ending เลยนะเดือนนี้ฉันมีเงินค้าขายดีได้เงินเดือนออกหรือหางานได้อะไรเงี้ยตุ้มเดียวนะฮะตุ้มเดียวแล้วแบบเอ้ยหงายหลังไปเลยกับรายจ่ายนะครับฉะนั้นก็ฝากเตือนนะครับอ่ะไปดูกันต่อนะครับในเรื่องของการงานกีนี้บอกแล้วว่าในเรื่องของการเงินนะครับชาวราศีกรกฎมีโอกาสในเรื่องของการทำมาหากินสมมาพาควรแก่อาชีพนั้นๆก็หมายว่าการงานของชาวราศีกรกฎนั้นโอเคสิก็ไม่ได้โอเคขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ดูแย่นะฮะเพราะว่ามีองศาดาวบางองศานะครับที่ทำให้เกิดความวุ่นวายหรือร้อนรุ่มในเรื่องของการงานอยู่พอสมควรฉะนั้นความร้อนรุ่มเนี้ยนะครับมันอาจจะมีอานิสงส์และมีความเครียดเข้ามาด้วยฉะนั้นเชื่อว่าชาวราศีกรกฎนะครับในเรื่องของการงานใดๆจะมีระดับความเครียดค่อนข้างสูงฉะนั้นบริหารอารมณ์บริหารจิตใจของเราให้สดชื่นและแจ่มใสนะครับนะฉะนั้นชาวราศีกรกฎนะครับใครที่ กำลังทำงานและต้องเคร่งเครียดกับการงานอยู่นั้นก็เป็นกำลังใจให้และก็บอกได้เลยบอกว่าอดทนอีกนิดนึงครับอดทนอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวรอให้ดาวนั้นมันไปมีกำลังอีกสักหน่อยในเดือนธันวาคมนะก็จะมีอานิสงส์ที่ดีกว่านี้นะฉะนั้นชาวราศีกรกฎทำใจเย็นๆทำใจร่มๆส่วนในเรื่องของความรักนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะมันเกิดความเครียดนะมันเกิดความเครียดฉะนั้นชาวราศีกรกฎในเรื่องของความรักมันจะให้มันราบรื่นจะให้มันสมหวังจะให้มัน happy ending นะ มันก็อาจจะมีเรื่องบางเรื่องมาขุ่นข้องหมองใจและทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นมีอารมณ์ที่ไม่แจ่มใสฉะนั้นการครองคู่ของชาวราศีกรกฎในเดือนพฤศจิกายนก็ทำใจเย็นๆทำใจร่มๆนะครับค่อยๆถ้อยทีถ้อยอาศัยให้กำลังใจกันในยุคโควิดอย่างนี้ก็น่าจะเป็นผลดีส่วนในเรื่องของโชคลาภนะครับจริงๆนะ ซ้อมมองไว้2ประเด็นนะครับประเด็นแรกซึ่งอาจจะให้น้ำหนักเยอะหน่อยก็คือในเรื่องของ รถบ้านเลยฮะรถบ้านที่ซ่อมหรือรถบ้านที่โยกย้ายใหม่ นะครับหรือบางคนอาจจะไปซื้อรถมือสองก็เป็นไปได้นะฉะนั้นในเรื่องของรถบ้านนะครับเอาเน้นคัน รถบ้านที่ซ่อมหรือรถบ้านที่โยกย้ายนะครับและ อีกประเด็นหนึ่งนะครับในเรื่องของโชคลาภก็คงอาจจะ เน้นไปในวันที่1นะฮะพฤศจิกาวันที่16ไม่ได้กล่าวอ้างนะครับเน้นไปในงวดของวันที่16พฤศจิกามากกว่านะครับเช่น วันที่1พฤศจิกามากกว่านะครับในวันที่16พฤศจิกาจะไม่ได้กล่าวอ้างฉะนั้นในงวดของวันที่1พฤศจิกานะครับอีกมุมหนึ่งก็อาจจะใช้เซนส์ตัวเองล้วนๆเลยนะครับเซนส์ตัวเองล้วนๆนะครับเช่นย้ายบ้านไปหลังใหม่แล้วโอ้ยฝันดีหรือว่าโอ้ได้ทะเบียนรถคันใหม่มาเรียบร้อยแล้วโอ้ชอบมากเลยอะไรเงี้ยก็จัดหนักจัดเต็มได้นะครับขอให้โชคดี